ครับ อันนี้ก็จะเป็นงานสานเนาะ งานสานนี่พื้นถิ่นจะจะใช้ในของจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมพี่ๆ อ่าจะเอาไปเอาออกแบบไอเดียอะไรก็ได้แล้วแต่พี่ๆนะ ว่าจะเอาไปใช้ในงานอะไรอย่างเงี้ยครับผม งานงานงานตัวเนี้ย แถวผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านผมนี้จะสานกันเยอะมากครับผม อ่าพี่ๆเขาก็คุณลุงคุณป้านั่งทำกันอย่างเงี้ยเนาะ ก็สานยากอยู่นะก็ก็ก็ไม่ได้ง่ายนะครับเนี่ย อ่าก็ใช้ฝีมือทักษะอยู่พอสมควร อันนี้ก็ใช้ไม้ประมาณสัก สักสองป้องหรือว่าป้องหนึ่งเนี่ยเนาะ แต่ว่าสานนี่ก็ใช้เวลาประมาณสัก อืม สองสามชั่วโมงเหมือนกันนะใบนี้ครับเฉพาะใบเดียวเนี่ยนะถ้ารวมจากตอกแล้วอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าพี่ๆเขาว่าอาจจะทำงานสานได้ประมาณไหนอย่างเงี้ยงานสานเนี้ยพี่ๆเขาก็ไปออกแบบในใส่ตะกร้าใบใส่เงินใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เนาะบางคนบางคนก็เอาใส่ใส่ผักใส่ผลไม้วางขายตามในตลาดนัดอย่างเงี้ย อ่าเอาไปบรรจุอะไรก็ได้บางที่พี่ๆบางคนเอาไปใส่ไอไอใส่อาหารใส่พริกใส่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะมันเป็นงานสานเนาะงานสานตัวนี้นะครับอ่าที่นี่จะขายไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับถ้าอย่างนี้มันจะขายสานถูกคือเอาทั้งผิว ทั้งผิวไผ่และทั้งเนื้อไผ่อย่างเงี้ยครับผมงานตัวนี้นะครับ ที่นี่ก็จะขายกันใบละห้าสิบบาทนะ นะครับผมแล้วก็จะส่งคือตัวนี้มันจะซ้อนกันได้ประมาณนี้เองนะครับผมเนี่ยได้แค่ครึ่งเดียว คือปากปากเขาจะเล็กนิดหนึ่งเนี้ยเราต้องไปป่องตรงกลาง อย่างเงี้ยอ่ารูปรูปทรงนะครับผมใบหนึ่งห้าสิบบาทอย่างเงี้ยเนาะ พี่ๆคนไหนที่ว่าอยากจะ อ่าทำเอาไปจำหน่ายต่อหรือว่ามีไอเดียอะไรไปต่อยอดบางคนก็เอาไปทำเป็นโคมไฟ อย่างเงี้ยนะมันอยู่มันได้หมดอะครับ อ่าบางคนก็แบบต้องการแสงแสงเรืองเรืองบางคนก็เอาไปถ้าใส่อาหารทอดใส่ อ่าส่วนมากที่เห็นใส่หวดข้าวบ้างเงี้ยเนาะที่บ้านผมนี่จะเอาไปทำเป็นหวดข้าวเวลานึ่งข้าวเหนียวนะ คืออันนี้ชีวิตประจำวันของคนบ้านผมก็เวลาจะจะซาวข้าวอย่างเงี้ย ก็เอาข้าวแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วก็เอามาเทไว้ไปเทใส่ตรงนี้แล้วให้น้ำมันออกเนี่ยบ้านผมเรียกว่าหวด หวดอย่างเงี้ยนะหวดหวดข้าวอย่างเงี้ยครับ <laughs> แต่ภาคกลางผมไม่รู้ว่าอะไรนะที่บ้านผมเรียกว่าหวดอย่างเงี้ยครับผม อ่าพี่ๆคนไหนที่ว่าเอออ่าชื่นชอบเนาะในงานของงานหวดเงี้ยเป็นงานพื้นถิ่นแต่ละท้องถิ่นไม่ไม่ไม่เหมือนกันนี้จะเป็นอ่าใช้ชีวิตอยู่กับประมาณคนชนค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 นพื้นเมืองอย่างบ้านผมนี่จะเป็นชนชาติไตลื้ออย่างเงี้ยเป็นคนไตลื้อนะที่บ้านผมบรรพบุรุษผมอย่างเงี้ยครับผมก็จะทำงานจักสานอะไรกันประมาณเนี้ยงานสานนี้มันมีเยอะอยู่ถามว่าห้าสิบบาทแพงไหมไม่แพงหรอกครับสำหรับผมนะ กว่าจะได้มากว่าจะมานั่งเหลาตอกเหลามือ กว่ามานั่งจักสานสานสองสามชั่วโมงอย่างเงี้ยกว่าจะได้ใบหนึ่งนะครับผม งานประเภทนี้ถือว่าอืมมันจะต่อยอดขายแพงกว่านี้มันก็ขายยากผมไม่รู้จะขายไปต่อยังไงดีนะบางครั้งก็ไปไม่เป็นจะขายแพงพี่ๆเขาบอกว่าโอ้ยแพง ผมก็มันมันทำในอุตสาหกรรมไม่ได้นะพี่ๆเขาที่ว่าอ่ามันจะมีผู้เฒ่าผู้แก่ยามว่างเนี่ยก็นั่งสานได้ทีละอันสองอันสามอันอย่างเงี้ยนะก็นั่งสานกันเวลาสั่งลูกค้าสั่งเยอะๆก็ทำไม่ได้อีกอย่างเงี้ยอย่างกับพี่ๆบางคนบอกว่าเออถ้าอยากได้ชิ้นงานต้องทำยังไงต้องสต็อกสินค้าเองนะ พี่ๆเขาอาจจะเอาสามร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้บางครั้งบางคนบอกว่าพี่ๆแล้วจะเอาไปตกแต่งนะต้องการประมาณสัก สองพัน ใบนะอย่างเงี้ยโอ้โหผมก็ทำให้พี่เขาไม่ได้แต่แต่หลักร้อยใบนี่ได้อยู่ก็ค่อยทำไปเรื่อยๆชาวบ้านเขาจะทำกันอ่า เจ้าหนึ่งใบสองใบอย่างเงี้ยสามใบเต็มที่อะครับวันหนึ่งนะได้อันเนี้ยวันหนึ่งได้แค่สามใบ คือสานทั้งวันนะครับผมอย่างเงี้ยผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ที่บ้านเป็นผู้สูงอายุงานอีกแรงงานอีกกลุ่มหนึ่งเงี้ยนะถ้าเรามาจ้างวันละสามร้อยนี่ขาดทุนตายเลยครับผม โอเคนะครับพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบจะเอาไปตกแต่งไอเดียมีโปรเจกต์อะไรก็ลองคิดๆดูนะว่าเราจะเอาไปทำงานประมาณไหนได้อย่างเงี้ยนะครับผม โอเคส่วนผมก็มีเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับกับงานหวดเนาะ หวดไม้ไผ่อย่างเงี้ยบ้านผมนะ บางพี่ๆทางภาคกลางผมไม่รู้นะว่าเป็นอะไรนะครับผม <laughs> ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ